โอเคต่อกันนะ ข้อนี้นะครับ มีคำว่าถ้า m และ n เป็นคำตอบของสมการเห็นไหมครับ ก็คือคำตอบที่หนึ่งนะครับ และคำตอบที่สองนั่นเองทีนี้แบบในรูปแบบนี้เราจะใช้รูปแบบอัลฟาเบต้าเนาะนะครับ แต่ข้อนี้เขากำหนดให้เป็น mn นะครับ ก็แปลงนิดหน่อยจากอัลฟาเบต้าเป็น mn เท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นตรงนี้เหมือนเดิมเหมือนข้อนั้นเลยกำหนดเขียนก่อนสิ่งที่เรารู้คืออะไร m บวก n เนาะนะครับ กับ m m คูณ n m บวก n เท่ากับเท่าไหร่ เอาตรงนี้มาถูกไหม กับเครื่องหมายลบสอง m คูณ n คือตรงนี้ลบสิบสองเนาะนี่คือสิ่งที่เรารู้ เก็บไว้ก่อน ทีนี้เราทำอันเนี้ยต่อไปเราต้องทำอันนี้นะ ให้กลายเป็น m คูณ n กับ m บวก n ให้ได้นะครับ อ่ะลองมาลองทำดูนะครับ ตัวนี้เป็น m คูณ n อยู่แล้วเนาะดีอยู่แล้ว งั้นก็เขียนไว้เลยไม่ต้องทำอะไรกับมันนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ อืม เห็นลบสามเหมือนกัน ลองดึงลบสามดูดูซิ มันจะได้ไหมดึงลบสามมานั้นในวงเล็บจะเป็น m บวก n อ้าวมาแล้วนี่นะ ใช่ไหม มาแล้ว m คูณ n มาแล้ว m บวก n มาแล้วนะครับ จบ ดังนั้นจะได้เป็น m n อ่าโทษ แทนค่าสิ m คูณ n เท่ากับลบสิบสองลบกับอืมสาม m คูณ n เท่ากับลบสองดังนั้นเท่ากับลบสิบสองบวกหกเท่ากับลบหกอันนี้คือคำตอบนะครับ ง่ายไหมง่ายนะครับสอง step ใหญ่ๆ เขียนสิ่งที่เรารู้ก่อนเป็นอันดับแรก step สองก็คือทำสิ่งที่เราที่เขาให้มาที่เราไม่รู้นั่นแหละ ให้กลายเป็นสิ่งที่เรารู้ให้ได้นะครับสามแทนค่าและคำนวณสามขั้นตอนโอเคนะ มาข้อต่อไปเลยเขาบอกว่าให้ x หนึ่งและ x สอง เป็นคำตอบของสมการเนี่ยเห็นไหมใช้รูปแบบอัลฟาเบต้าอีกแล้วนะครับ ให้หา อะไรนะครับ x หนึ่งลบ x สองนะครับ แล้วมี absolute ด้วย absolute หมายความว่าตัวเลขอะไรที่อยู่ใน absolute จะกลับเป็นบวกทั้งหมดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ห้า ใส่ absolute ก็ ห้า นะครับ คือคำตอบทางด้านด้านขวาเนี่ยนะครับ ด้านขวาตรงเนี้ยจะต้องเป็นบวกเนาะ ลบเจ็ดใส่ absolute ก็จะกลับมาเป็นเจ็ดนะจะกลายเป็นบวก ถ้าบวกบวกอยู่แล้วก็ก็บวกไป แต่ถ้าเกิดลบอยู่แล้วต้องกลับเครื่องหมาย โอเคไหมลบสิบ absolute ก็เท่ากับสิบ ลบสอง สอง absolute ก็เท่ากับสองนะครับนะฝั่งขวาจะเป็นบวกหมดเลยเห็นไหมครับ อืม อ่ะ มาดูกันข้อนี้จะทำไง โอเค ก็ทำสิ่งที่เรารู้ก่อนเนาะ เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ อัลฟาบวกเบต้าเท่ากับลบสามส่วนสอง อัลฟาคูณเบต้าเท่ากับลบห้าเนาะ จบตรงนี้ก่อน ทีนี้ อืม ไอ้ตรงนี้แหละทำยังไงนะครับ เอ่อมันก็ดูดูเหมือนจะใกล้เคียงเนาะ ตรงนี้เป็น อ่ะ ตรงนี้ต้องเปลี่ยนนิดนึงนะ เอ่อ เป็น x หนึ่งบวก x สอง เนาะ เพราะว่าเขากำหนดให้เป็น x หนึ่ง x สอง เนาะ แทนที่จะกำหนดเป็น อัลฟาเบต้า อันนี้ x หนึ่งคูณ x สอง โอเคไหมอืม โอเค ตรงนี้เหมือนจะใกล้เคียงเนาะนะครับ เพราะตรงนี้เป็นบวกเนาะ ตรงนี้เป็นลบ ข้อนี้ถ้าเกิดไม่เคยเจอทำไม่ได้แน่นอน โอเค ทีนี้จะทำไงให้กลายเป็นอัลฟาบวกเบต้าให้ได้นะครับ อืม ต้องอย่างนี้ก่อนว่า อืม ไอเครื่องหมาย absolute เนี่ยนะครับ เครื่องหมาย absolute เนี่ย แท้จริงแล้วเนี่ย อันนี้คือเครื่องหมายย่อ เครื่องหมายเต็มๆของมันคือ x หนึ่งลบ x สอง กำลังสองและถอดรูทแบบนี้ เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ เครื่องหมาย absolute เนี่ยนะครับ เครื่องหมายเต็มๆของมันคือ ยกกำลังสอง แล้วก็มีรูทแบบนี้นะครับ อืม งั้นครูใส่ตัวเลขเดิมเข้าไป เนาะ อ่ะ ลองดู ข้างในรูทจะเป็นอะไรนะครับ x กำลังสองลบ สอง x หนึ่ง x สอง บวก x สอง บวก x สอง ยกกำลังสอง อันนี้ x หนึ่งเนาะ อืม โอเค ณ ตอนนี้นะ ณ ตอนนี้ได้ ได้ x หนึ่งคูณ x สอง มาแล้วเนาะ เหลือ x เหลือ x หนึ่งบวก x สอง นะครับ ครูมองว่าตรงเนี้ย เห็นไหม ใกล้เคียงละนะครับ ดังนั้น เอ่อ ถ้าหนูถามครูว่าแล้วจะรู้ได้ไงว่าต้องทำอย่างนี้ ครูบอกเลยนะ ไม่มีทางรู้ครับ มันต้องได้เจอเท่านั้น มันต้องได้เจอและได้ทำ ได้ลองทำบ้างแล้วเท่านั้น มัน มันถึงจะรู้ว่ามันต้องทำแบบนี้นะครับ ทีนี้สเต็ปต่อไป ถ้าเกิดข้อนี้ออกนะ หนูต้องจำอย่างเดียวอะนะครับ หนูทำไม่ได้หรอก <laughs> มันยากอยู่ มันต้องทำเยอะจริงๆถึงจะทำได้ โอเค ครูก็จะมองว่าตรงเนี้ย เดี๋ยวครูจะประกอบมันให้กลายเป็นกำลังสองแบบเนี้ยให้ได้ แล้วเดี๋ยวมันจะออกเองนะครับ งั้นเนี่ย การที่มันจะเป็นกำลังสองสมบูรณ์ให้ได้เนี่ย ตัวขาดตัวกลางนะ งั้นตัวกลางที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย อ่ะ x หนึ่ง กำลังสอง นะครับ บวก x สอง กำลังสอง ตรงนี้คือเว้น ครูเว้นไว้ใส่ตัวกลางนะ ซึ่ง ไอ้ตรงเนี้ย ครูมาใส่ข้างหลังไว้ก่อน ก็คืออันนี้นะ โอเคนะ แต่ครูจะไว้ใส่ข้างหลัง ครูจะเปลี่ยนไส้กลางใหม่นะครับ ไส้กลางที่ครูอยากได้คือนะครับ เป็นเครื่องเป็นสีหน่อย ก็คือบวก สอง เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง อันนี้คือสิ่งที่ครูอยากได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราเพิ่มเข้ามาแล้ว เราเพิ่มเฉยๆไม่ได้ มันต้องลบออกด้วย ไม่งั้นมันค่ามันเปลี่ยนนะครับ สอง เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เนาะ อ่ะ คิดต่อที่อาจจะไม่พอได้นะครับ ตรงนี้เป็นกำลังสองสมบูรณ์สมใจแล้วล่ะ x บวก x หนึ่ง บวก x สอง ยกกำลังสองนะ แล้วก็ลบตัวนี้ มันเหมือนกันเลยเนาะนะครับ ก็ได้เป็นลบสี่นะ แล้วก็ถอดรูทด้วย เครื่องหมายรูทยังอยู่ มีกำลังสอง ได้ครบแล้วหรือยัง ได้ครบแล้ว อัลฟาคูณเบต้า อัลฟาบวกเบต้า นะครับ เอามาแทนค่าได้เลยนะ ก็จะได้เป็นนะครับ อืม รูท สาม ส่วนสอง ยกกำลังสอง ลบกับสี่ ลบห้างี้ เท่ากับ เก้าส่วนสี่ ลบกับ อ่ะ บวกกับยี่สิบ ถอดรูท ก็จะได้เท่าไหร่ แปดสิบ แปดสิบเก้าส่วนสี่ เฮ้ย ทำไมครูตอนครูสอนเจ้า เอ่อ สอนเจ้าโคอี้มันไม่ได้ค่าเท่านี้ คิดอะไรผิดแน่นอน อืม ลบสามส่วนสอง ลบห้า อืม ไม่น่านะ อะไรสักอย่างอะผิด เออ อะไรผิดวะ เดี๋ยวนะ อืม ค่อยว่า เดี๋ยวค่อยนี่ละกัน เดี๋ยวมันไม่จบ เดี๋ยวค่อยดูให้ดีนะว่าอะไรผิดนะครับ แปดสิบเก้า ส่วนสี่ ถอดรูท เท่ากับตัวล่างถอดรูทได้เนาะ ข้างบนถอดรูทไม่ได้นะ อืม ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ รูทแปดสิบเก้า ส่วนสอง นั่นเอง เอาเท่านี้ก่อน เดี๋ยวค่อยว่า โอเคนะครับ ข้อนี้คาดว่าไม่น่าจะออกสอบ ถ้าออกสอบก็จะยากไปเนาะ อ่ะมาดูข้อต่อไป ข้อสี่ อ่ะ อัลฟาเบต้ามาตรงๆ ทำเลยนะ สเต็ปเดิม อัลฟาไม่พูดนะ เขียนเสียงแหบ สาม เก้า เนาะ ทำสิ่งที่เราไม่รู้ให้กลายเป็นสิ่งที่เรารู้ จะได้เป็น อืม คอรนอก็คือ อัลฟาเบต้า อันนี้ อัลฟากำลังสอง บวก เบต้ากำลังสอง อืม เห็นกำลังสองแบบนี้ จากประสบการณ์จากข้อที่แล้ว เห็นกำลังสองแบบนี้ ต้องทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์แน่ๆ เริ่มเลย มันขาดตัวกลาง เราใส่ตัวกลางให้มัน ใส่เป็นบวกนะครับ บวกสอง อัลฟาเบต้า นะครับ ใส่เป็นลบไม่ได้นะ ลอง ลองดูนะ เบต้ากำลังสอง ใส่เฉยๆไม่ได้ต้องลบออก เนาะ ตรงนี้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ ข้างล่างเป็น อัลฟาเบต้า อัลฟาเบต้ามันมาแล้วนะครับ เนาะ อ่ะ มาดูบรรทัดต่อไปดูซิว่า อัลฟาบวกเบต้าจะมา จะตามมาไหม เป็นกำลังสองสมบูรณ์แล้ว ดังนั้นเป็น อัลฟาบวกเบต้ามาแล้ว กำลังสองลบ อัลฟาเบต้า ลบสอง อัลฟาเบต้า เนาะ ส่วน อัลฟาเบต้า แทนค่าด่วนนะครับ แทนค่าด่วน สามกำลังสองลบกับ สองคูณเก้า ส่วนด้วย เก้า ทำไมที่มันน้อยจัง หรือว่าเราเขียนตัวใหญ่ไป อ่ะ ได้เท่ากับ เก้าลบสิบแปด ส่วนเก้า คิดเลขออกมาได้ ลบหนึ่ง เห็นไหม อ่ะ ข้อสุดท้ายจะไปนอนแล้ว อัลฟาเบต้าเป็นคำตอบของสมการเนาะ เหมือนเดิม สมการที่ให้มานะครับ ไปหา อัลฟาเบ อัลฟาบวกเบต้า ได้เท่าไหร่ อัลฟาคูณเบต้าได้เท่าไหร่ นะครับ อัลฟาบวกเบต้าได้ศูนย์ เพราะว่าอัลฟาบวกเบต้ามันคือพจน์กลางใช่ไหม แล้วพจน์กลางไม่มีไง มันก็คือศูนย์เนาะ อัลฟาคูณเบต้าได้สามเนาะ อ่ะ ทีนี้ สิ่งที่เราไม่รู้เปลี่ยนเป็นสิ่งที่เรารู้นะครับ แค่เหมือนเดิมเลย เพียงแต่ความยากง่ายการการคำนวณต่างกันนะครับ อืม อัลฟาบวกหนึ่ง ถ้าตรงไหนไม่เข้าใจก็ไลน์มาถามเพิ่มเติมนะ เพราะว่าการสอนแบบ แบบบรรยาย นี่เขาเรียกการสอนแบบบรรยายแบบเนี้ย ครูจะไม่ได้ถามเราว่าจุดนี้หนูติดไหม อะไรยังไงหรือเปล่าเนาะ ได้แต่พูดไปนะครับ อัลฟา โอ้ยโทษ เบต้าบวกหนึ่ง บวกกับอัลฟาบวกหนึ่ง โอเค ข้างบนได้เป็นอัลฟาบวกเบต้า บวกสองเนี่ย อัลฟาบวกเบต้าบวกสอง อันนี้คือสอง เห็นไหม ข้างล่าง ข้างล่างก็ต้องคูณนะครับ ต้องกระจายออกมา เป็นอัลฟาเบต้า บวกกับ อัลฟาบวกเบต้า บวกหนึ่งอ่ะ มาครบเลย ครบแล้วครับ อัลฟาบวกเบต้า อัลฟาคูณเบต้า อัลฟาบวกเบต้า ครบไหม ครบนะครับ จะได้เป็น แทนค่า อ่ะ ข้างบนเป็นสองเนาะ เพราะอัลฟาบวกเบต้าเป็นศูนย์ ศูนย์ เอ่อ สามบวกหนึ่งเป็นสี่เนาะ เท่ากับหนึ่งส่วนสองจบ โอเคไหมนะครับ ลองดูนะ